คราวนี้คุณหมอจะ มาเปิดดวงนะคะ สิบสอง นักษัตริย์ในครึ่งปีหลังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ โชคลาภนะคะ เราจะมาเปิดดวงสำหรับท่านที่เกิดปีมะโรงครึ่งปีหลังนะคะ ก่อนอื่นคุณหมอขอแนะนำเป็นอัญมณีเสริมดวง สิบสอง ราศีกำไลนำโชคนะคะ อันนี้ก็ เป็นกำไลนพเก้านะคะ เป็นพลอยแท้นะคะ ตัวนี้นะคะ งานมีชิ้นเดียวในโลก แต่อันนี้สวยมากชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ที่คุณหมอทำมาอันนี้เป็น กำไลนาคราชนะคะ เป็นหัวอเมทิสนะคะ เสริมดวงนาคราชนี่จะเสริมโชคลาภการเงินการค้าขายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแหวนนาคราชแหวนนพเก้านะคะ ท่านใดที่สนใจบูชานะคะ ก็เข้ามาดูที่ เฟซบุ๊ก หมอนีน่าแม่นๆหรือทักไลน์มาค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นไพ่ พระพิฆเนศนะคะ เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินคุณหมอเป็นคนคิดเองทำเองนะคะ ไพ่ชุดนี้ นะคะ ก่อนอื่นคุณหมอขอเชื่อมจิต ไปที่ไพ่เพื่อให้เกิดความแม่นยำและอย่างรู้อนาคตนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เชื่อมจิตไปที่ไพ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูปีมะโรงกันเนาะ ครึ่งปีหลัง จะเป็นเช่นไร ปีมะโรงนะคะ ครึ่งปีหลังถือว่าความรักของท่านโดดเด่นมากนะคะ ความรัก นี่นะคะ ปีมะโรง นะคะ ใครที่ยังไม่มีแฟนนะคะ คุณก็มีโอกาสพบรักนะคะ มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ มีโอกาสมั่นหมายนะคะ เข้าพิธีสมรสเฉลิมฉลองสำหรับให้เกิดปีมะโรงนะคะ ส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วต้องระมัดระวังความใจร้อน ความขัดใจกันนะคะ ความไม่ลงรอยกันนะคะ สุขภาพนะคะ อ่า ท่านต้องระวังเกี่ยวกับ โรคหัวใจในเส้นเลือดนะคะ ระบบการไหลเวียนของเลือดนิดนึงนะคะ ความรักในช่วงนี้มีการงอนกันบ้างนะคะ สำหรับความรัก นะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีมะโรงนะ ที่สำคัญที่จะแก้นะ ถ้าก็ ทำบุญนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับบวชพระ นะคะ ช่วงนี้พยายามสวดมนต์ถือศีลนิดนึง ศีลห้า ก็เป็นการเสริมดวงนะคะ สำหรับท่านที่เกิด ปีมะโรงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ท่านมีโอกาสนะคะ ได้เป็นของขวัญของฝากนะคะ หรือของที่ระลึกจากแฟนนะคะ เป็นแหวนมั่นนะคะ เป็นเครื่องประดับทองคำอย่างนี้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีมะโรงนะคะ ความรักดี ทีนี้ ตรงนี้นะคะเอ่อปีมะโรงนิดนึง มันจะมีไพ่ที่ขึ้นเป็นตัวเสียนิดนึงน่าเสีย ตัวที่เสียอันนี้ค่ะไม่ค่อยดีเลย การเงินปีมะโรงมีภาวะที่ต้องใช้จ่ายมากเนาะแล้วก็มีโอกาสมีคนมายืมเงินท่านด้วยในครึ่งปีหลังเนี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะแล้วก็สุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับหัวใจ เนาะแล้วก็เกี่ยวกับเลือดลม นะเกิดอาการแบบมึนๆเวียนๆนะคะตอนนี้สุขภาพไม่ค่อยดีปีมะโรงแล้วก็ปีมะโรงเนี่ยต้องระมัดระวังเลยโจรผู้ร้ายอันนี้ขึ้นเลยนะคะ นะคะที่ปล้นชิงทรัพย์นะคะของหายในบ้านครึ่งปีหลังนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงคนที่คิดร้าย เนาะทำลายถึงชีวิตอันนี้ต้องระมัดระวัง นะคะแล้วก็ปีมะโรงเนี่ย นะคะควรงดการเดินทางนั่งเรือ ทางน้ำถือว่าอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะท่านได้ไพ่จระเข้กัดกินนะคะถือว่าดวงมีเคราะห์เพราะนั้นเดี๋ยวแก้ดวงนิดนึง นะคะใครดวงมีเคราะห์ก็มาบูชากำไลไปนะคะจะเป็นการเสริมดวงกำไลแล้วก็ แก้นะคะก็อันนี้ได้ไพ่แสงเทียนหมายถึงว่า พยายามนะคะถ้ามีเคราะห์อย่างนี้ให้ไปทำ อ่า เทียนเนี่ยต้องใช้เทียนประกับประจำวันเกิดของท่านแต่ละวันจะเป็นการเสริมดวงอะไรที่ว่ามันเข้ามาไม่ดีเนี่ยมันก็จะหนักเป็นเบานะคะใช้เทียนประจำวันเกิดหรือว่าไปถวายแสงไฟ หลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงก็จะเป็นการเสริมดวงให้ท่านหนักเป็นเบาเนาะก็ลองดูส่วนใครที่ จะสมัครเรียน สมัครงาน นะคะสมัครเรียนสมัครงานในครึ่งปีหลังเนี้ย ถือว่าท่านเนี่ยมีโอกาสที่ สมัครเรียนติด นะเอนทานเข้ามหาลัยได้ หรือว่าในปิดจังหวะครึ่งปีหลังเนี่ยดีเพราะได้ไพ่พระพิฆเนศนะคะแต่ว่าการเงินต้องระมัดระวังการรั่วไหลนิดนึงนะคะส่วนเรื่องโชคลาภยังไม่มีนะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีมะโรงนะคะยังไม่มีโชคลาภนะคะแล้วก็ตอนนี้คนเกิดปีมะโรงเนี่ยมีโอกาสเป็นหนี้จากการซื้อรถ ซื้อยานพาหนะใหม่ด้วยแต่ถ้าจะเป็นลาภเนี่ยอาจจะได้นะคะแต่ว่าได้เป็นก้อนเล็กๆเนาะอาจจะถูกสองตัวสามตัวอย่างเงี้ยจะไม่ใช่ว่าลาภใหญ่แต่ก็พอได้อยู่นะคะอันนี้ก็ให้ดูจากยานพาหนะที่ท่านขับขี่อยู่นี้อยากให้ไปขอพรนะคะกับพระพิฆเนศอันนี้เป็นการเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดปีมะโรงโอเคค่ะเลขนำโชคได้เลขห้าสิบสองนะคะก็โอเคค่ะคุณหมอก็ขอฝากคลิปนะคะคุณหมอทำเป็นอ่า เปิดดวงรายเดือนสำหรับที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็ฝากแฟนคลับเข้ามาติดตามนะคะขอขอบพระคุณค่ะ